ส่วนพระคุณเจ้าที่ฉันก็ฉันไปอาตมาก็จะพูดไปใช้เวลา10 นาที20 นาที อาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญ ที่พระองค์ได้อนุญาต ในพระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยพระพุทธเจ้าสาวกออกเผยแผ่พุทธศาสนามันไปเหยียบข้าวสาลี ที่อินเดียมันปลูกข้าวสาลี เหยียบน้ำข้ามปลาเหยียบมดเหยียบอะไรก็เลยไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมัยเข้าพรรษานี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยพ่อคุณรามคำแหง นะถึงมีการ เข้าพรรษาบัญญัติตรงนี้ขึ้นมาเพราะนั้นการเข้าพรรษามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่3 อย่าง 1วันเกิดขึ้นแห่งพระรัตนตรัย 2โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ในที่พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่เมกสถูปที่เนปาล ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ดวงตาเห็นธรรมพอโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมปุ๊บโกณฑัญญะก็ขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้า ได้หลังจากแสดงธรรม แล้วโกณฑัญญะได้บรรลุ ธรรมแต่ไม่สามารถว่าธรรมชั้นไหนแต่ว่าได้บรรลุธรรม หลังจากได้บรรลุธรรมแล้วก็ได้ทูลขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้ารัตนตรัยจึงเกิดขึ้นและวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้น3 อย่าง นะหนึ่งแสดงธรรม ครั้งแรกทำให้โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสองวันพระรัตนตรัยเกิดขึ้นสามวันที่โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมยังกินจิสมุทยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดเกิดขึ้นมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา เพราะนั้นท่านทั้งหลายควรวางใจ ในวันเข้าพรรษาไม่ต้องอธิษฐานอะไรมากหรอก อธิษฐานก็อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา แค่นี้ก็พอแล้วโยมไม่ต้องอธิษฐานว่าฉันจะต้องใส่บาตรตลอด